สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ ไก่กินข้าวครับผม ไอ้เงี้ยไก่ตอนเช้าๆเลยครับผม ครับ พี่น้องเลี้ยงไก่บ้านแบบ สบายๆง่ายๆครับผม ปล่อยเลี้ยงไว้บริเวณพื้นที่กว้างๆครับ อันนี้คือลดต้นทุนได้มากนะครับถ้าหมูขังเลี้ยง แบบแบบโรงเรือนกินหัวอาหาร ต้นทุนสูงครับ ยิ่งได้ซื้อลูกไก่ยิ่งมีต้นทุนครับ อันนี้บ่มีต้นทุนนะครับลูกไก่ผลิตเอง ปล่อยพ่อทับเองแม่ทับเองครับนี่ เลี้ยงแบบนี้ มี กะโดนใหญ่ก็จริงครับ สี่เดือน สี่เดือนกว่าๆเพราะว่ามีคอกหมูได้ขายครับ แต่ถ้าเลี้ยงในโรงก็ประมาณสามเดือนกว่าๆก็สิได้ตัวละโล แต่ว่าต้นทุนมันจะสูงมาก ค่าหัวอาหารครับถ้าบ่ได้กินสมบูรณ์ก็อยู่บ่ได้ครับ หลายครับครับพี่น้อง ร้อยกว่าตัว ชุดนี้พอขายแล้วครับนี่ จักจั่งใดแม่ค้าจั่งใดเขาบ่มาทันได้มาจับบ่ครับ อยู่นี่มันก็สำบายคือมีโรงสีครับ ชุดนี้ได้โลโลสองโลสามแล้วครับ พอขายแล้ว อ้วนทุกตัวนะครับอยู่นี่บ่มีจ่อย เลี้ยงแบบนี้ครับแบบง่ายๆครับ เทเทเทให้กินนี่คือข้าวปลายปลายข้าว หลายอีหลีครับ ไก่ประมาณร้อยร้อยกว่า ที่นี่ประมาณร้อยกว่าตัว ทั้งน้อยทั้งใหญ่นะครับ แต่หมู่โลขึ้นนี่ประมาณสี่สิบกว่าตัวครับ ไก่ตีแหน่บ่ตีแหน่ ชุดที่มันพอขาย มันนี่ถือตัวละร้อยพอดีพี่น้องโลแปดสิบบาทยังโลแปดสิบคือเก่าครับซุมื้อนี้ ถ้า อันนี้มันเลี้ยงคือเลี้ยงได้ครับ แต่พี่น้องผู้ใดว่าเลี้ยงในโรงเรือน มีรายได้มีกำไร ผมบ่เชื่อ ผมผู้หนึ่งว่าผมบ่เชื่อครับ ลองเบิ่งครับ ถ้าว่าสิมีกำไรแหนแดงแหนเดิงแต่นี่ผมเลี้ยงบ่มีแทบบ่มีหยังเพราะว่า ไก่บ้านบ่เคยมีราคาขึ้นฮอดโลละร้อยมีแต่โลละแปดสิบแปดสิบห้าบ่เกินนี้ครับ น้อยหลายก็ตามนะพี่น้องขึ้นแค่นี้ อึดบ่อึดก็แค่นี้ครับ มันบ่คือไก่พันธุ์ไก่พันธุ์ยันโลละร้อยซุมื้อนี้ครับ เนี่ยใส่เลี้ยงไว้เหลือกินก็ขาย แต่ส่วนมากก็หลายแต่ได้ขายแหละครับ ส่วนมากหลายแต่ได้ขายแหละครับ โลแปดสิบบาท ถ้าเลี้ยงในคอกยิ่งซื้อลูกไก่พี่น้องบวกลบคูณหารเอา ผมเห็นเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่ แถมบ่อ้วนซ้ำ เพราะว่ามันบ่ได้กินหญ้า ถ้าลูกไก่ได้ซื้อฮอดตัวละยี่สิบห้าบาท พี่น้องไล่ค่าหัวอาหารโลดครับ ยี่สิบห้าโลแปดสิบ ก็เหลือแค่บ่กี่บาทแล้ว ตัวหนึ่งหกสิบห้าบาท ยี่สิบห้าก็เบิดไปแล้วครับ เหลืออยู่ห้าสิบห้าบาทต้นทุนที่มาเลี้ยง ผู้ใดว่าไก่สิกินสี่สิบบาทก็ใหญ่เป็นไปบ่ได้ครับผมจริง นี่ครับสู่โซนหนึ่งอันนี้โซนโรงสีครับ อาศัยเข้าโรงสี ครับไก่แบบนี้แหละครับ แก่กระเทินก็มีอิหยังก็มี ให้ให้ไข่ให้นั่นไป เอาครับพี่น้องเบิ่งเป็นคร่าวๆครับ เลี้ยงแบบนี้ดีที่สุดแล้วครับพี่น้อง ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับ